สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับเกม Doomsday นะคะ ก็ดูทรงน่าจะมายิงซอมบี้กันแน่ๆ
I'll crush you!
Gosh มาเยอะมากเลย ดูดิอ่า
None shall pass.
นี่ ในระยะ เอ่อระยะนี้ เออ นั่นแหละ อ้าว เยอะแยะเต็มหมดเลยอะเพื่อนๆมันจะเยอะอะไรขนาดนั้น ดูดิ เออ นั่นแหละ เคลียร์พื้นที่
There are too many zombies here. The shelter doesn't seem safe.
ไม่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 แล้วก็จะเดินตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
Maybe we can ask someone for help.
ไม่สิ ลูกเอ๋ยไปทางนู้น ดูสิดูอนาคตที่แสนสดใส อันนั้นอะไรอ่ะ แต่ดิแต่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 เออ อ๋อมีลูกหมาด้วย
There's a puppy! Come here, little puppy.
Hey, hey, hey! Don't go off on your own!
เอ้ยไปคนเดียวดิวะ ซอมบี้ก็ยิ่งเยอะอยู่
Come on, kid.
โอ้ สมจริง สมจังจริง อันนั้นอะไรอ่ะ เออ เราได้อุปกรณ์ส่วนหนึ่งนะคะ
Help! Go away, you monster!
อ้าวเนี่ย มาหาเรื่อง จ้า วิ่งมาเพื่อที่จะ
They just keep on coming.
Hold on to your weapons.
โอเคระวังด้วย นะ
Leave the rest to me.
โอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้เยอะแยะมากมายเลยทุกคน
I'll crush you!
โอ้ย แต่ระยะนี้น่าจะโอเคไหว
How many pieces should I cut you up into?
อ้าว เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วไหมล่ะ นี่
You can't fight me!
โอ้ย เยอะแยะหมดเลย
How many pieces should I cut you up into?
นี่แน่ ตายให้หมด เคลียร์พื้นที่
I'm Catherine, a resident at that shelter.
ฉันชื่อแคทเธอรี น
You came at a bad time. This place was invaded by zombies a week ago. You should leave.
จ้า เดินนี่นี่นี่กดตรงนี้สิ เราได้เสบียงมาเพิ่มนะคะ เราจะเดินต่อไป อืมอืมอืมเมืองนี้ เมือง ร้างหรือไง
He was in charge of guarding the side entrance.
นะ
Poor guy.
I hope you remembered your keys.
โอโอ
These drawings look like hints.
โน้ตบันทึก เปื้อนเลือด
Maybe they'll help us unlock the door.
เก็บในกระเป๋าให้เรียบร้อย
Here. You have to push the buttons in the correct order.
อันนี้ อันนี้ปะโอเค ปุ่มเปิดทำงาน
The shelter is on the other side of this door.
โอ้ ซอมบี้อีกแล้ว
I'll crush you!
I'm coming!
โอ้ มีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยเพื่อนๆ ทางไหนดีวะ ทางนี้
How many pieces should I cut you up into? You can't fight me!
อ่ะ
None shall pass. None shall pass.
โอเค ด้านหน้าเต็มหมดเลย ตายซะ
I'm not scared of you.
เรียบร้อย เคลียร์พื้นที่
Woo! <laughs> What a warm welcome.
ใช่ ตอนเราไป อุ่นเลยแบบนี้นะ
The shelter's headquarters is just ahead. Oh, there she is! Cynthia, I'm here!
ซิเทียเหรอ อืม เออ ถีบมันซะ เออ นั่นแหละ เดินเข้าไปลูก
That looked painful. Is your
Never been better. There's uh, some useful stuff in there. Search carefully so we don't miss a thing.
อันนั้นก็คือน้ำมันนะคะ
Huh. We can use this to fuel the car.
โอ้โอ ซอมบี้ ซอมบี้อีกแล้ว ตอนไหนมันน่าจะมาเยอะกว่าวะ ตอนนั้นมาเยอะกว่า
I'll crush you!
เอ้ย ไม่ไม่ อันนี้
None shall pass.
You can't fight me!
ไม่ค่อยคุ้มหรอ
None shall pass.
เออ นั่นแหละ อย่างน้อยแล้วก็มีตรงนี้นะฮะ ช่วย
I'll crush you!
อืม
We got a big one!
โอ้ย
Fire at him and take it down!
บอส
I have.
โอเค หายใจไม่ค่อยทั่วท้องเท่าไหร่ในการเล่นเกมนี้นะ หาน้ำมันเรียบร้อย กวาดล้างซอมบี้ แล้วก็หากุญแจรถ ไปสู้ต่อ เออ ผ่าน ฟื้นฟูพื้นที่ โอ้ ได้ชาลีกลับมานะคะ
We're all going to hell.
ตรงนี้แตะหน่อยซิมีอะไร อืม ได้จอบเปื้อนสนิมมานะคะ
Ugh, I'm more proficient with the gun than a hoe.
ใช่ ฉันก็ถนัดใช้มากกว่า
I'll crush you!
โอ้ มีทางนี้ด้วยเหรอเนี่ ย
None shall pass.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
None shall pass.
โอ้โอ ตรงนู้นก็มีเหรอเนี่ย เลี้ยวไว้ก่อน
None shall pass.
โอ้
I'll crush you!
โอ้ย หายใจไม่ทั่วท้องเลย ค้นหาความหวัง
What's the use of farming at a time like
Oh, terrifying.
It's time to continue farming.
Say.
I'm hungry. Is there nothing?
Oh, small.
No one's better at planting tomatoes than
I'll start now. I'll do anything for food.
โอเคชักชวนได้แล้ว ทีนี้ก็น่าจะเป็นโรงทำมะเขือเทศ นี่ เพิ่มเลเวล โอ้ ในกระเป๋ามีอะไรมั่งเนี่ย โอเค ต่อไปก็มานั่งเคลียร์หมอกนี้เนาะ ว้า ว
Is this the hospital we're planning to...
The people here are hurt.
They're in despair. All we can do is help them settle down, but...
Please, save my grandpa. He's really sick. No. Please don't give up on him.
He wasn't bitten by a zombie.
เขาไม่ ได้ถูกซอมบี้กัด
Trust me.
เชื่อฉันสิเขาได้รับบาดเจ็บมาพัก
He's had this injury for a while,
หนึ่ง แล้ว
but he hasn't turned.
แต่เขาไม่ได้เป็นพวกมัน ระวังไว้ก่อนดี กว่า
Don't worry, dear. You'll be all right. I'll wait for you.
อื ม
Don't do it, please.
อย่าทำแบบนั้นได้โปรด อย่าฆ่าลูกชาย
Don't kill my son.
ฉันฉันจะคอยดู เขา
I'll keep an eye on him.
ฉันจะไม่ปล่อยให้เขาทำร้ายใคร
I won't let him hurt anyone.
หันหลังและจาก ไป
Thank you, my dear son. I'll stay with
We lost all hope.
พวกเราสิ้นหวังไร้อาหาร
We had no food, and we didn't want to become... Leave me alone. I need alcohol.
Please.
I'm alive. The fences are really short.
It does.
This isn't a bite wound.
ต้องช่วยเหลือผู้คนนะฮะ
Thank you. I...
I lost too much blood. I feel he wasn't as lucky as me. Thank you.
โอเค เพิ่มเวล นี่ในที่สุดเราก็อัปเกรดได้สำเร็จนะฮะ อันนี้เราสามารถเลือกคนได้ใช่ไหม ว้าว สวย เราชอบเป็นคนเซ็กซี่ใช่ไหม ว้าว เลือกได้เหรอ อันนี้ก็ได้อะ ความสำเร็จรับให้หมดเลย เออ ตัวนี้น่าจะดีสุดแล้วมั้ง โอเค ก็หวังว่ามันจะ enjoy กับเกมนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า